สวัสดีครับวันนี้ ค่ำแล้ว นะครับวันนี้พามาชม ทุ่งนาสีทองนะครับ ตอนนี้ กำลังเหลือมเต็มทุ่งครับ นี่ครับ ส่วนที่ ล้มก็ล้มเป็นแถวเหลืองอย่างนี้เลยนะครับ ปูเต็มท้องนาครับ มันเต็มท้องนาเลย กำลังสวยๆงามๆครับ ทุ่งนาสีทองนี่แหละครับเพราะว่า เรียกว่าทุ่งนาสีทอง นะครับพอ ถ้าเกิดมันไม่ล้มมันก็ สวยงามนะครับ แต่ล้มก็เหมือนกับพื้นดินเป็นสีทองเลยนะครับเนี่ย นอนทั้งทุ่งเลย แปลงนาแปลงนี้ของผม นะครับ จากที่เคยฉีด ฉีดฮอร์โมนฉีดน้ำหมักนะครับดู ตอนนี้ เต็มพื้น เต็มพื้นครับ ฝนก็ทิ้งช่วงไปแล้ว ตอนนี้ ไม่ต้องการน้ำฝนแล้วนะครับ ตอนนี้มีแต่อยากให้ฝนทิ้งช่วงไป นานๆให้ได้เกี่ยวข้าว ให้มันแล้วเสร็จก่อน นะครับ ตอนนี้ก็เลยพามาเที่ยวชม ทุ่งนาสีทองนะครับในช่วง เย็นๆนะครับ เหลืองอร่ามสวยงามครับผม ปีนี้ล้ม นะครับ ลมแรงข้าวล้มนะครับปกตินานี้เป็นนาดำนะครับของ พี่สาวแฟนนะครับ เป็นแปลงแปลงนี้ดำนะครับดำเอา จริงๆไม่เคยล้ม นะครับแต่ปีนี้ล้ม อันนี้ นาของผมนะครับทุ่งนาของผม ตัวนี้หว่านทุกปี หว่านเอานะครับเพราะว่า แฟนทำคนเดียวนะครับ ถึงหน้านาก็จ้างรถไถ มาปั่นไถปั่น หว่านข้าวนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่พอเกี่ยวเท่าไหร่นะครับรวงยังเขียวๆอยู่ นะครับต้องรอ อันนี้ก็รอรถนะครับภายในภายรถเกี่ยวภายในอาทิตย์นี้ นะครับเขาบอกว่าจะขึ้นมาฝั่งนี้ ภายอาทิตย์นี้นะครับภายในอาทิตย์นี้ นะครับทางนี้ก็ ก็ไม่น่าจะเกินวันที่ยี่สิบนะครับ พอดีเลย เขาบอกว่าจะขึ้นมาวันที่ยี่สิบ พอดีลางานมานะครับ ถ้าเกิดมาเกี่ยววันที่ยี่สิบก็จะได้ ถ่ายลงนะครับลงช่องเลย นะครับรถเกี่ยวไม่ใช่รถเราแต่เราจ้างเขามานะครับ ตัวนี้ล้มเต็มทุ่ง นะครับ กำลังเหลือง สีทองรวงข้าวสีทองสวยงามนะครับ ถึงจะล้ม แต่ก็ยังเป็นข้าวเป็นเม็ดข้าวดีนะครับ ครับนาดำ ฝั่งนี้นาดำ นะครับล้มแต่รวงข้าวก็ยังสวย รวงข้าวก็สวยนะครับ นาดำ ช่วงที่เขียวกระจีก็เขียวเป็นเต็มทุ่งนะครับตอนนี้ก็เป็น ช่วงที่เขา สุกนะครับ ก็น่าจะ เต็มที่แล้วนะครับ เต็มที่แล้วเหลือแต่ว่าเขาจะเหลืองเต็มที่เขาจะสุกเต็มที่ นะครับแต่ว่าเม็ดข้าวก็ เต็มแล้วครับเต็มรวงแล้ว แต่เม็ดข้าวปีนี้ แม่บ้านคุณแม่บ้านบอกว่า เป็นโรคเยอะนะครับ พอดีมาฉีดคุมไม่ทันนะครับ มาฉีดยา กันเชื้อราไม่ทันนะครับโดยเฉพาะแปลงนี้ ดูนะครับ นี่ละข้าวเป็นโรคเราฉีดยา กันเชื้อราไม่ทันนะครับ เม็ดข้าวดำนะครับ เม็ดข้าวสีดำเม็ดข้าวนี่เนี่ยนะ โดยเฉพาะรวงนี้ดูนะครับ โอ้โห อย่างนี้ เราต้องเก็บไว้กินเองอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับแปลงนี้ทั้งแปลงเลย นะครับตอนทีแรก มันก็เป็นที่ใบนะครับเป็นใบ ถ้าเกิดใบเป็นด่างเป็นจุดนะครับ เราต้องรีบรักษานะครับ ถ้ารักษาไม่ทันก็เป็นอย่างนี้ เม็ดข้าวทั้งแปลงเลยแปลงนี้ ปีนี้ เป็นโรค นะครับเป็นโรคเยอะมาก นะครับเป็นโรคเยอะครับเนี่ย นี่ครับดูดูเต็มๆเลย รวงทั้งรวง นี่ นี่แหละครับข้าวเป็นโรค